ของไฮดี้และกวางนะครับ โอ้โห สุดยอดมากจริงๆ พี่แบงค์นี่ผมขนลุกมากๆ
สุดยอดมาก
และน้ำตานี่ซึมเลยนะเมื่อกี้
ใช่เมื่อสักครู่คือทั้งสองท่านคือร้องไห้ แต่คือเป็น tears of joy จริงๆยืนขึ้นสักนิดนึงได้ไหมครับผมนะ ขอเสียงปรบมือ
ขอเสียงปรบมือดังๆฮะ
เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่าน คือเก่งมากๆทีม
สุดยอด
คือคุณผู้ชมครับทุกท่านครับ คือแคมเปญ The Face ที่เป็น Final Campaign เนี่ยต้องบอกว่ายากอยู่แล้วในเรื่อง
ครับ
acting เนาะแต่นี่คือมีทั้งการจำบทมีทั้ง
อืม ใช่
choreograph มีทั้ง prop มีทั้ง production คือโอ้โห
เออ
สุดยอดจริงๆนะครับผมเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งฮะ
สุดยอดมาก
Good job
สุดยอดมากจริง I gotta say that's one of the best final walk campaigns I've ever seen, ladies and gentlemen.
ใช่เลยนะครับผมแล้วผมขอเสียงปรบมือให้กับกันตนา
สุดยอดมากจริง
Virtual Studio ด้วยได้ไหมครับผม
<laughs>
คือเมื่อสักครู่นะครับทุกทุกซีนที่ถ่ายเราอยู่ที่นี่เลย
ใช่
production ดีจริงๆนะ
เออ สุดยอด
แต่เมื่อพูดเรื่อง acting แล้วคิม
ครับ
คือเราสองคนอาจจะแบบไม่สามารถคอมเมนต์ได้เยอะขนาดนั้น
อืม
เรารู้สึกว่าจะมีหนึ่งท่านที่เขาเป็นหนึ่งในผู้ชมด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นโอ้โหสายนักแสดงสาย acting อยู่แล้วด้วยมีการฮือๆสักเล็กน้อยนะ
อ่า ครับพี่แบงค์
ไปคุยกับเขาดีกว่านะครับผมเสียงปรบมือให้กับคุณจีน่าด้วย
<laughs> ครับ เออสวัสดีครับพี่จีน่า
ยืนไหมคะ
เลยยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อยโอ้โ
ยืนยืน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ห
สวัสดีค่ะ
นี่จีน่า
อ่ะอ่ะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงมา
เชิญครับเชิญครับอ่ะ
โอ้โห นี่สวยจริงเลยนะเป็นยังไงบ้างเมื่อสักครู่mentor
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คิดถึงจีน่าแบงค์มากเลยค่ะ
อุ้ย คิดถึงแต่ว่าพอแค่นั้นแหละเนาะ อ่ะเอาพูดเรื่อง acting ดีกว่า
เออจริง
เมื่อสักครู่ได้ดูเป็นไง
เอาในฐานะ คือเราเคยอยู่ทั้งเป็นเวอร์ชั่นผู้เข้าแข่งขัน แล้วก็เป็น
อืม
mentor ด้วย
ครับ
ภูมิใจแทนลูกทีมทุกคนเลยค่ะ แบบว่าที่แบบ mentor คือแบบสามารถดึงศักยภาพของน้องออกมาได้อะไรเงี้ยแล้วก็ภูมิใจแทน mentor ด้วย
ครับ
คือเห็นแล้วแบบปลื้มใจแทนแบบว่า เออ เข้าใจอะเอาเป็นว่าเข้าใจไม่รู้จะพูดอะไรเมื่อกี้แอบน้ำตาซึมด้วย
คือมันยากมากในการดึง inner ออกมาเนาะในการที่จะสวมบทบาทเป็นหนึ่ง character หนึ่งอะใช่ไหมจีน่า
ใช่ใช่ใช่
เออ
แล้วมันทำให้คนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยหรือผู้ชมทางบ้านอะ
ครับ
อืม
เห็นถึง inner นั้นอะรับรู้ถึงทุกๆคำที่พูดออกมาได้นี่คือแบบเก่งมากเก่งมากๆเลยค่ะ
อืม โอเคนะครับผมขอบคุณมากๆครับเสียงปรบมือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
มากๆ
ให้จีน่าด้วย
ค่ะ
ฮะ
นะ อีกหนึ่งท่านดีกว่าไหมอีกหนึ่งท่านดีกว่า
อีกหนึ่งท่านดีกว่าพี่แบงค์
วันนี้คือเราบอกได้เลยว่าเรามีแขกแบบว่า โอ้โหเซเลบริตี้เยอะแยะมากมายเธออยู่กับเราแล้วนะครับผมเสียงปรบมือให้กับคุณติชา
ใช่ ครับ
มาหน่อยมาหน่อย
เชิญนะบนเวทีฮะสักนิดนึง
นี่ก็สาย acting เช่นเดียวกัน
ใช่และเป็นอดีตผู้เข้าประกวด The Face ด้วยเช่นกัน
Acting ใหญ่หรือเปล่า
acting อะไรนะ acting ใหญ่
Acting ใหญ่หรือเปล่าคะ
<laughs> ติชาโอ้โหเมื่อสักครู่คือกษัตริยายากมากเลยนะ คือถ้าเป็น you you คิดว่ายังไงบ้าง
I ว่า I ตายว่ะ
<laughs>
คือโอ้โห เมื่อกี้ดูรู้สึกซึ้งใจมากค่ะ คือเป็น The Face อะถ้าดูทั้งซีซั่นเลย ทุกทุก moment เหมือนน้ำตาเราจะไหล เพราะเราจำความรู้สึกได้ว่า เฮ้ย มันคือคนคนหนึ่งมา fight เพื่อความฝันของตัวเองแล้วเชื่อว่าไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะ
ใช่
ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนที่
อ่ะติชาตอนนี้ขออนุญาต
ต้องไปแล้วโอเค goodbye ค่ะ
กลับเข้าสู่รายการครับผมทุกคน โอเค ชมกันเลย